ตอนนี้เรามาเที่ยวน้ำตกสร้อยสวรรค์ เดินไปข้างล่างเลยครับ ช่วงนี้ก็ปลายเดือนกรกฎาคม 2568 ระวังลื่นนะครับ บรรยากาศช่วงนี้มีฝนตก ปกคลุมด้วยก้อนเมฆมาเป็นระยะระยะ สดชื่นครับ ช่วงวันหยุดคนน่าจะเยอะนะครับ เจ้าหน้าที่บอกมา พอดีผมมาวันธรรมดา มีนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆ ครับ
เดินลงก็เหนื่อยพอสมควรนะครับ ออกกำลังกาย โอ้ ถึงแล้ว น้ำตกสร้อยสวรรค์ โอ้โห คุ้มค่า คุ้มค่า สวย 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 โอ้ my god ลื่นไหมนี่ ไม่ลื่น โอ้ เยี่ยมเลย วู้ สวย สวย บรรยากาศครับ น้ำตกสร้อยสวรรค์ ที่จังหวัดอุบล สวรรค์จริงๆ ครับ สวย สวย ฝนตกพร้อมครับ ฝนตกพร้อม โอ้ สวยงามตามท้องเรื่อง